สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ประมาณเวลานี้ก็2 ทุ่มกว่าๆนะคะ รู้สึกว่าคิดถึงก็เลยออกมาทำคลิปพูดคุย ให้ความเพลิดเพลินนะคะ มีข้อคิด ให้ เตือนคิดเตือนใจกันนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะร้อนที่สุดนะคะ คลายร้อนด้วยไอศครีม คลายร้อนด้วยลอดช่องนะคะลอดช่องน้ำกะทิหอมอร่อยมากเลยลอดช่องวันนี้ รับประทานแค่2ถ้วยเลยล่ะค่ะลอดช่อง <laughs> บางวันร้อนมากก็ต้องรับประทานไอศครีมที่เย็นเย็นชื่นใจนะคะ ชอบมากเลยไอศครีมเนี่ยนะคะ ก่อนนอนพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆด้วยความคิดถึงนะคะ ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะคะ เรื่องของโลกธรรมเป็นเรื่อง จริงๆของคนเราที่พบเจอนะคะ ฝึกรู้ฝึกทำความเข้าใจนะคะ หนูๆน้องๆทั้งหลายที่น่ารักวัยรุ่นทั้งหลาย ที่น่ารักนะคะ สิ่งนั้นก็คือที่เป็นความจริงที่สุดก็คือ มีลาภก็เสื่อมลาภนะคะ มียศก็เสื่อมยศ มีสุขก็ต้องมีทุกข์ด้วยนะคะ เป็นของคู่กันเป็นเรื่องจริงๆที่จะต้องพบเจอนะคะ คนเราเกิดมาหลีกหนีไม่พ้นนะคะ ทั้ง ทุกข์และสุขหลีกหนีไม่พ้นต้องพบต้องเจอแน่นอนค่ะ มีสมหวังไม่สมหวัง มีสวยไม่สวย มีหล่อไม่หล่อ มีครบหมดละค่ะในโลกมนุษย์นี้นะคะ มีดอกไม้หอมก็ต้องมีดอกไม้ที่ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ นี่เจ็บป่วย มีโรคก็ต้องมีโรค ที่เรียกว่าเจ็บป่วยในร่างกายมนุษย์ก็มีหลายโรคนะคะ มีทุกอย่างในโลกใบนี้ สิ่งเดียว ที่เราต้องประคองจิตใจได้ก็คือสร้างความเข้าใจนะคะ หนูๆน้องๆทั้งหลายวัยรุ่นที่น่ารักนะคะ คนเราเมื่อเจออุปสรรคก็ต้องผ่านพ้นอุปสรรคได้นะคะ ทุกข์ยากขนาดไหน อุปสรรค ขัดขวางมากขนาดไหนน้องๆหนูๆต้องแก้ปัญหาให้ได้ ด้วยความใจเย็นยึดหลักความใจเย็นนะคะ เหนื่อยมากเราพักผ่อน เหนื่อยมากเราก็หลับตา เสียแล้วก็พักผ่อนจนเรามีความรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยแล้วก็แก้ปัญหา แก้อุปสรรคนั้นให้จงได้ให้สำเร็จนะคะ อย่าทำตัวหมกไหมอยู่กับความทุกข์ด้วยนะคะ คุณน้องๆคะ น้องๆหลานๆหนูๆทั้งหลายนะคะ อย่าทำตัวหมกไหมอยู่กับความทุกข์นะคะ อย่าดื่มเหล้าจนเมามาจนจำชื่อตัวเองไม่ได้ แล้วก็ต้องนอนนับมดที่ไต่ฝาผนังบ้านนับ1 2 3 1 2 3ไปเป็นร้อยเป็นพันนะคะ มันเสียเวลานะคะ ไม่เมามายไม่ดื่มเหล้ามากเกินไปนะคะ ไม่เล่นการพนันหนูๆน้องๆที่น่ารักนะคะ วัยรุ่นนะคะ ช่วงที่เป็นวัยรุ่นก็แน่นอนนะคะ เป็นวัยรุ่นที่บางคนก็ว่านอนสอนง่าย วัยรุ่นบางคนก็ยากเหลือเกินนะคะ เขาเรียกว่าดันขึ้นท้องขึ้นตลอดนะคะ คือคุยกันยากพูดกันยาก แต่เวลาผ่านพ้นวัยรุ่นไปแล้ว นะคะ น้องๆหนูๆอาจจะเป็นคนที่ดี เป็นพลเมืองดี เป็นมนุษย์ที่ดี อาจจะเป็นคนที่ดีสุดแสนประเสริฐก็ได้นะคะ เพราะว่าได้ผ่านชีวิตวัยรุ่นมาแล้ว รู้ว่าสุขดิบทุกโศกเป็นอย่างไรนะคะ เปลี่ยนแปลงเป็นพฤติกรรมในด้านดีได้ ส่วนใหญ่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็จะเป็นห่วงก็เข้าใจอยู่นะคะ ที่มีบุตรหลานที่อยู่ในวัยรุ่นนะคะ แต่พอผ่านวัยรุ่นก็สู่วัยที่สร้างครอบครัว ผ่านวัยสร้างครอบครัวไปแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานไปอีก <laughs> วัยสร้างครอบครัวนี่ก็ล้มลุกคลุกคลานอีกนะ มีขึ้นมีลงมีน้ำตามีเศร้าหมองนะคะ มีดีอกดีใจมีกำไรกำไรบางคนก็ขาดทุนเจ๊งนะคะ เจ๊งละลายน้ำไปเลยก็มีนะคะ แถม ยังพอกหนี้สินอีกต่างหาก ยังไงก็ให้กำลังใจทุกๆท่านอยู่ดีนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนนะคะ คนเรามีทุกข์มีโศกต้องปลอบใจตัวเองอย่างนี้นะคะ ขยันปลอบใจตัวเองให้มากๆ ไม่ต้องรอให้เพื่อนฝูงมาปลอบใจ บางทีเพื่อนฝูงมาปลอบใจนั้นก็ปลอบใจด้วยมารยาทนะคะ จะไม่ซ้ำเติมกันอะไรกัน แต่เขาจะจริงใจกับเราหรือไม่นั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง เขาจะเก็บไปนินทาหรือไม่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นต้องให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ปลอบตัวเอง เรียกว่าดีที่สุด เพราะว่าเราไม่หลอกตัวเอง ถูกต้องไหมคะน้องๆคะ นะคะ มีวันนี้มีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ทำให้ดีกว่าวันนี้นะคะ อย่าไป เศร้าหมองนะคะ มีความเพียร นะ มีความเพียรในจิตใจตลอดเลย อย่าท้อแท้ ท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอย ถ้าท้อถอยแล้วมันไม่เดินหน้านะคะ เพราะฉะนั้นสู้กับอุปสรรคทุกอย่างนะคะ หมั่นสร้างความดีทุกๆวัน วันละเล็กวันละน้อยสะสมนะคะ สะสมธนาคารบุญด้วย อย่าสะสมธนาคารบาปเวรกรรมอะไรอย่างนั้น เราอย่าไปสะสมสร้างเวรสร้างกรรมนะคะ คนเราแรงใดไหนจะเท่ากับแรงกรรม ดังตัวอย่างที่เป็นข่าวเป็นคราวอึกทึกคึกโครม อยากได้ของเขานะคะ อยากได้ของเขามาเป็นของตัวเองนะคะ โดยไม่รู้จักละอายใจนะคะ คนประเภทนี้ส่วนมาก แรงกรรมมันผลักดันให้ถึงกับฆ่าตัวตายได้ เพราะความสำนึกผิดนะคะ อย่าเห็นแก่ตัวนะคะ ขัดเกลาจิตใจน้องๆหนูๆทั้งหลายนะ ขัดเกลาจิตใจมีน้ำจิตน้ำใจกับคนที่เขาดีกับเรา อย่างแท้จริง ถ้าเราไปมีน้ำจิตน้ำใจกับคนที่ไม่ดีกับเรานะคะ เราก็อาจจะเกิดความทุกข์ตามมาทีหลังก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ใจเย็นๆทุกเรื่อง ใจเย็นๆทุกเรื่อง สงบจิตสงบใจทุกเรื่อง ค่อยๆแก้ปัญหากันไปนะคะ ทั้งเศรษฐกิจ ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหารายได้ ปัญหาสารพัดปัญหาที่กองอยู่บนโต๊ะ สารพัดปัญหาที่สุมอยู่ในหัวจิตหัวใจนะคะ ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องทีละเรื่อง มายามบั้นปลายชีวิตเฒ่าแก่แล้ว หรือแก่ลงแล้วบั้นปลายชีวิตเราก็ยังมีเวลาทบทวนสิ่งที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่ผ่านมาก็คือเป็นบทเรียนที่ดีนะคะ ขอบคุณน้องๆและท่านผู้ชมทั้งหลายที่ผ่านมาพบมาชมนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ให้มีแต่ความสุขสดชื่นนะคะ อย่าลืมเดินชมดอกไม้ อย่าลืมไปซื้อดอกไม้มาใส่แจกันนะ เพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ